ทบยัน ทพสอง ทพหนึ่ง พร้อมตอบโต้แต่ต้องรอบคอบกัมพูชาจ้องทำลายภาพลักษณ์ไทย การเมือง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกบิสเนส ดอท คอม สแลช แคตตากอรี สแลช politics สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที โฆษกทบแจงใช้มาตรการตอบโต้ต้องรอบคอบทุกมิติเหตุกัมพูชาใช้กลยุทธ์สร้างสถานการณ์หวังทำลายภาพลักษณ์ไทยยันทพสอง ทพหนึ่ง เตรียมพร้อมสูงสุดพร้อมปฏิบัติการทันที เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่กองบัญชาการกองทัพบก บกทบ พลตรีวินไทยสุวรีโฆษกกองทัพบก โฆษกทบ กล่าวว่าสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาในขณะนี้พบว่าฝ่ายกัมพูชายังคงจัดกำลังเตรียมพร้อมในพื้นที่สำคัญตามแนวชายแดนและมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการวางทุ่นระเบิดการใช้อาวุธในลักษณะยั่วยุการแสดงกำลังรวมถึงการใช้โดรนบินลาดตระเวนตรวจการซึ่งทั้งหมดมีเป้าหมายชัดเจนเพื่อหวังให้ฝ่ายไทยตอบโต้ด้วยอาวุธและเก็บเป็นหลักฐานไปใช้สื่อสารต่อสังคมในเชิงบิดเบือนจัดฉากให้กัมพูชาดูเสมือน ตนเป็นผู้ถูกกระทำขณะเดียวกันก็ตีความให้ประเทศไทยกลายเป็นผู้รุกรานและละเมิดข้อตกลง พลตรีวินไทยกล่าวอีกว่าการสร้างสถานการณ์เช่นนี้มีเป้าหมายเพื่อขยายผลไปยังเวทีสากลทำลายภาพลักษณ์ของฝ่ายไทย ดังนั้นทบจึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในการตอบโต้ทางทหารเพื่อไม่ให้ตกเป็นเครื่องมือของการบิดเบือนข้อเท็จจริงขณะเดียวกันเราก็ยึดมั่นว่าการปกป้องอธิปไตยของชาติไม่สามารถอาศัยเพียงกำลังทางทหารเท่านั้นแต่จำเป็นต้องบูรณาการทั้งมาตรการด้านการเมืองการทูตและการสื่อสารที่ชัดเจนและเป็นระบบทั้งต่อประชาชนภายในประเทศและต่อประชาคมระหว่างประเทศ พลตรีวินไทยกล่าวอีกว่าขอยืนยันว่าทบได้ประสานการปฏิบัติอย่างใกล้ชิดทั้งในระดับฝ่ายบริหารฝ่ายปฏิบัติและกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงภาคประชาชนเพื่อให้การปฏิบัติการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับมาตรฐานสากล ผู้ที่ติดตามสถานการณ์จะเห็นว่าฝ่ายกัมพูชาได้ปรับมาใช้การต่อสู้ในมิติการสื่อสารสาธารณะเป็นหลัก ในการสร้างภาพว่าเป็นเหยื่อหรือผู้ถูกกระทำซึ่งเราต้องตอบโต้ด้วยข้อมูลข้อเท็จจริง พลตรีวินไทยกล่าวต่อว่าขอให้ประชาชนมั่นใจได้ว่ากองทัพภาคที่หนึ่งและกองทัพภาคที่สองยังคงปฏิบัติการเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมในระดับสูงสุดทั้งด้านการปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่แนวหน้าและการดูแลความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ส่วนหลังโดยฝ่ายทหารและฝ่ายปกครองพร้อมเข้าดำเนินการทันทีหากเกิดสถานการณ์ผิดปกติขึ้น พลตรีวินไทยกล่าวย้ำว่าสุดท้ายนี้ทบขอความร่วมมือประชาชนให้ระมัดระวังการคล้อยตามข่าวสารที่ชักจูงให้เร่งเข้าปฏิบัติการทางทหารขอย้ำว่าในขณะนี้ทุกการปฏิบัติต้องมีการพิจารณาอย่างรอบคอบในทุกมิติมิฉะนั้นหากดำเนินการในห้วงเวลาที่สถานการณ์และสภาพแวดล้อมยังไม่เอื้ออำนวยแล้วอาจส่งผลต่อผลลัพธ์สุดท้ายเมื่อเหตุการณ์ได้ยุติลง